สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC พ้อกันในช่วงนี้ช่วง 4 โมงแลงบ่ายๆ ตะเว็นค่อยๆ ตะเว็นค่อยค่ำลง ไอ้คำว่าค่อยค่ำลงนี่ก็บ่แม่นว่าแดดสิบ่ฮ้อนนะพี่น้อง ฮ้อนคือเก่าเด้ แดดฮ้อนคือเก่า ฮะ <laughs> อัดคลิปนี่แหละ เดี๋ยวนี้ทีมงานกำลังเก็บเสื้อผ้าที่ตากไว้ แดดมื้อนี้แดดได้ใจครับพี่น้อง แดดฮ้อนฮ้อน ฮ้อนคัก สุดฮ้อนคัก ชุดผู้ใดน้อนี่เนาะ ตากอยู่นี่เนาะ เก็บผ้านุ่งมันแห้ง มันสิตากแดด เออ มันสิตากแดด สีมันสิตากแดด เก็บผ้าไปเลย
เอาวันนั้นไม่ได้เก็บมาบอ
นี่กำลังพากันเก็บสิ่งเก็บของ โอ้ย บรรยากาศฮ้อนพี่น้อง แดดฮ้อน มื้อนี้สิได้ไปลอยน้ำว่ายน้ำอยู่ พลังปอดบ่มีพี่น้อง เวลาลำเนี่ยมันเมื่อย พอดีมีคลองน้ำอยู่หน้าวัด เฮาก็สิพักแรมอยู่นี่อีกมื้อหนึ่งคืนหนึ่งครับพี่น้องครับ มื้ออื่นจั่งค่อยสิเดินทางไปนวนคร ขนาดกางเต็นท์มีมุ้งนี่พี่น้อง ยุงยังกัดได้อยู่ โอ้ย มันเข้าตอนไหนเนาะยุงนี่ ยุงกรุงเทพฯนี่เก่งขนาดเลย เอาทางนี้คือได้กินข้าวเนาะนี่เนาะ เอาพ่อใหญ่ลีมามื้อเหิงนี่ มาฮ้อนมื้อเหิง
เอ้า สวัสดีครับ
เชิญแซ่บ เชิญแซ่บ
สวัสดีครับนายห้าง
ครับ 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 สวัสดีครับ
มีโอกาสได้ห้างบ่ที่ท่านเนี่ย
บ่มีโอกาสเลย <laughs> โอ้ ในที่สุดเขาเจ้าก็สาดแล้ว เอาแม่ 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 เชิญแซ่บไหม
ก้อยปลา
แต่มันจะใส่ก้อยปลา โอ้
จักบาทเนี่ยก้อยเอง
ได้ก้อย โอ้ ที่ได้ปลามาใส่มาก้อย
ก้อยปลาดิบนะ
กำนันนั่น
บ่แซ่บดอก
โอ้ บ่แซ่บติ
บ่ บ่
เอา บ่แซ่บคือสิหมด
ข้าว
ข้าว แสดงว่าคั้นบ่ดีสิ
ข้าวหยัง
ข้าว ข้าว ก้อยปลา ข้าว ข้าว
จังได๋คือว่าข้าวเด้นี่
ไปคุยข้าวเดียว เดี๋ยว
โอ้ย
ปลาถ้วยบ่ได้ล้างนี่เอาไปใส่ได้เลยนี่
แสดงว่าผู้เฮ็ดฝีมือเติบเด้นี่
โอ้ แซ่บบักคักเลยว่ะ
เดี๋ยวเราซิมก่อน
เอากับลูกศิษย์อาจารย์ลีแล้ว เราบอกสูตรไว้
โอ้
ข้าว ข้าว
ผมก็เป็นคนกินยากเลย
ปกติผมก็บ่เฮ็ดแนวกินกันปานใดเด้
เอ้ย
พอดีพี่ลีเรามาบอกสูตร ตะกี้คั้นส้มเน่าว่าซั่นพี่ลีมาบอกเดี๋ยวนี้ไผก็สั่งเลยเนี่ย
เออ
คันแม่นเฮ็ดขายก็ได้เลย
ลองเบิ่งเลยตัว
เอาการันตีโดยพ่อเยลีมาเดี๋ยวนี้
แข่งกันก็ได้ว่าเถอะ
แม่น
เฮ็ดแข่งกันเล่นบ่
พี่ลีให้คะแนนผมส่ำใดเอา
แม่น
ลูกศิษย์ให้คะแนนส่ำใดเอา
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการคั้นส้ม การเฮ็ดเลี้ยงไม่กิน นี่ก้อยปลาใช่ไหมเนี่ย
เด้
เนี่ย ปกติว่า
อันเดียวกันบ่เนี่ย
บ่กินง่ายๆ เด้
อันเดียวกัน
ข้าวบ่
แต่ว่าอันนี้สุก
เดี๋ยวนี้มามื้อนี้ข้าว ข้าว ก้อยปลานี่มา
มาบ่ทัน
คั้นนะพี่ลี
มาข้าวบ่ข้าว เอาผ้ากันไปขั่วแห้งข้าวครับนี่ บ่ข้าวเลย บ่กิน
ข้าวตักสองเตีย
ของดิบมันข้าว
ผมเอานั่นมาคั้นไหม ผมเอาใบตะไคร้คั้นไหม
มาบ่ทัน
มันก็เบิ่งแล้ว คือเรื่องการอาหารมาเบิ่งหน้าตานะ ไม่ได้กินแล้วไหม นี่แม่งข่อยหิว
บ่ ผมเอาตะไคร้มาคั้นเด้
มาบ่ทันน่ะมันดิบเลย
เออ ตะไคร้มาคั้น
มันขาวยังทานอยู่ ก้อยปลา มันคล้ายๆ ว่าสุก สุกอีหยังอย่างนี่ แต่ดิบแต่มันคล้ายๆ มันสุกนะ มันมองแล้ว
ที่ใดคือว่าซั่น
ทั้งหมดแดง
เอากับคนกับคั้นบักแดงแดงเนี่ย คั้นใบบักไคร้เนี่ย มันก็
โอ้
กินข้าว กินข้าวมันก็หนีข้าวเดียว
มีกิน
เขาต้อง
บัดนี้เหลือแต่ข้าว ข้าวเดียว
ยันเหลือแต่ข้าวเดียวเบิดบ่
ไปแล้วไปเกียร์หา
เขาต้องคั้นใส่หัวตะไคร้พร้อม
แม่น
ใบตะไคร้
ใบตะไคร้ คั้นให้มันแตกกันบ่
คั้นนี่มันเอาน้ำข้าวออก
คั้น คั้นนี่มันให้ความหอมของตะไคร้ไปผสมกับเนื้อปลา
คือ
ปลาเนี่ยคันเฮ็ดบ่ถูกสูตรนี่
แม่น
บักหอยนี่เฮาก็ใบตะไคร้ไปคั้น
ใบตะไคร้คั้นคือกัน
คือกันบ่
ครับ โอ้ย บักหอยเนี่ยใบตะไคร้คั้นคือกัน
ว่าหันเขาแล่น 120 104 ไปได้มัน กินเขาเดี๋ยวนี้พอลงมาอยู่ 70 ใกล้สิจอดแล้ว ครับผมเลี้ยวแล้ว ที่ไม่เลี้ยวแล้ว
แสดง
ใส่ได้กี่ได้ลองสูตรเบิ่งกันนะ
ตะแกรงลงสีอ่อนแล้ว
ฮะ
ตะแกรงอ่อนลงสีอ่อนแล้วมันบ่
มันรถก็ตีไปแล้ว แมบแมบแล้ว พร้อมสิเลี้ยวซ้ายเขาจอดแล้ว
คือฟ้าวเฮ็ดแหม
มีตัวหนึ่งมันเป็นอยู่
คันสิเฮ็ดกับฟ้าวเฮ็ด คันมันเน่านี่มันบ่แซ่บ
ไปตึกอยู่ ไปตึกอยู่ค้อนปลาไหล
เดี๋ยวจิ้ม
ได้มาตัวหนึ่ง
มันมีหรือไฟ
ปลานิลน่ะ
กับปลาขาว ปลาขาวหน่อยแม่นน่ะ ปลาขาวเนี่ย
ปลาอยู่คลองมืดหลายคน
อยู่คลองน้ำ ปลาหลายคนที่นี่ก็หากินเป็นบ่ได้ซื้อใหญ่อยู่นี่
โอ้ ก็บ่มีคลื่นวะ
มันไม่ขึ้นแต่ว่าคลื่นเน็ตมี
สัญญาณบ่ค่อยดีวะ
โหลดคราวเดียวขึ้นเน็ตโหลดคราวเดียว
เขาอียกเงียวะ อยู่ในถุงยาง
แม่น
บอกฟังเขามันนั่น
อยู่นี่มันมี
บ่คั่วกับแค่ออกไปหำตากแดด
ว่าเขาเบิด
ยิ้มเลย
บ่คั่วกับตาก
นี่เหรอ
ยิ้มเลย
แสดงว่าเผาลงแล้ว
ไว้ตากแดด
ไปแกมาหาไปกินเขาก็ยังมารอดเนาะ มาถ่ายเลย หัวหน้ากัน หัวหน้าคอยก็กินเขาหมดแล้วครับมึงได้ขอแรง
ผมจะมากินน้ำอยู่ไอ้ว่าจะได้เศร้าบ่นี่บ่ทันเห็น
ขอแรงมาดิ ตี 3
ถ้าไปใส่บ่
ว่าไปเก็บเสื้อผ้า
เขาเศร้า4 โมงแรง5 โมงแรงนี่
ก้อยปลาอาจารย์ยุทธเป็นผู้เฮ็ดครับพี่น้องครับ
ครับ
อันนี้คือ
สูตรอาจารย์ลี่ครับ
สูตรของอาจารย์ลี่
อาจารย์
อันนี้เป็นอาจารย์ของผู้นี้ ผู้นี้เป็น
เดี๋ยวนี้
ลูกศิษย์ของผู้นี้
ขั้นสมดอนี่ อันนี้เนี่ยเอามาเลย
หมายความว่าได้สมดอหมายความว่าไง
ฮะ
จังได๋ก็ว่าสมดอ
กินกับหม่องก็ได้
รสขั้นเลยให้กินเลยไหม
กินข้าว
เออ
แล้วก็
โอ้
แล้วก็ไว้3 มื้อ 4 มื้อบ่บูดบ่เน่า
อืม
นั่นแหละ โดยที่ ขั้นขอให้ขั้นว่าให้มันได้นะ
อืม
แต่ว่าไม่อยากเลย
เนื้องัวเนื้อหมูมาเลยจะสิคั้นให้พี่น้อง
คั้นแล้วกินได้เลยเนี่ย
แม่นครับ
เอ้าขั้นกินเลย แต่ผมมักอยากเปรี้ยวนิดนึงกับแบบเนี้ยจักนิด
อีกจัก 20,000 วะ
แต่ว่ายักขาดอันนั้น
จะรับประกันได้ว่าของผมนี่บ่โอ
คือนึงมันอะไรมันดีคือนึงมันบ่มีกินมีโอไว้มื้อกินนี่ คันขั้นบ่เป็นนี่
ผมเคยคั้นไป 3 4 5 มื้อผมเคยไป
คันขั้นบ่เป็นนี่คันใส่ปุกไว้มื้อรุ่นมีกินนั่นบ่
กิน
โอ
อันนี้มีแต่หอมไปนะ
เขาต้องคั้นใส่หยังเขายังเขาบ่โอ้
คั้นให้มันได้ครับ
คั้นได้
คั้นให้มันได้
คั้นไปเรื่อย
คั้นให้มันได้บอกง่ายซะ
คั้นให้มันได้
กับจะไปใส่อหย่างหลายก็ใส่ได้เกลือกับผงชูรสกับข้าวนิดนึงพอแล้ว
ข้าวผมบ่ใส่เด้
อายุบ่ใส่ข้าวแห้งดีแห้งแห้งสิบ่เสียง่าย
บ่ใส่ข้าวเลย
อืม
ผมบ่ใส่ข้าวเลย
ข้าวพายมันโอนบ่
ฮะ
ข้าวนี่พายมันโอนบ่
มันบูดเด้
มันบูด
อากาศร้อนนี่เร็วดิ
คือแต่ว่าคันเฮาคั้นขายมื้ออื่นเช้านี่สิกินนี่ได้ใส่ข้าว
แม่นๆ
คันใส่ข้าวมันสมไว้
สมไว้
โอ้แต่เขาบ่กินคือมันสิโอไปหน้ามันน่ะ
คือมื้อ
เพราะว่ามันสมไว้มัน
คันเฮาสิกินมื้ออื่นนี่ใส่ข้าว
มันสิเป็นนี่ดิ
เป็นได
คันคำมามันโอ้ละเนาะ
โอ้นี่มันสิโอนแล้วเนาะ
คันมันสมแล้วมันมีแต่เน่าอย่างเดียว
สูตรของผมกับพญาลีนี่คือบ่ใส่ข้าว
คือต้องคั้นให้มันได้
แม่น
คั้นให้มันเป็นกับมือเลยมันเถอะอันที่ว่าไว้
บ่สมกับมือเด้
เออ
ถ้ามักสมกับมือมีสูตรอยู่
อืม
ถ้าสิมักคั้นไว้ได้กินโดนๆก็คือคั้นให้มันได้
อ๋อ
บ่ต้องใส่ข้าวบ่ต้องใส่ข้าวข้าวอันหมู่นี่บ่ต้องใส่
อืม
ถ้าใส่ที่ต้องกินมื้ออื่นเนาะคันคั้นส้มใส่ข้าวนี่คือกินมื้ออื่น แต่ว่าเคยกลายมื้ออื่นไปแล้วนี่สิเป็นแนวใหม่
เออ
นึงคันยามมื้อเช้ากินยามมื้อแลง
เออ
คันใส่ข้าว
นี่คืออีกสูตรหนึ่งครับพี่น้องครับ
ตอนไปริ้วไปริ้วอยากให้หยุดไปเทเนี่ยกันเสียไม่เฮ็ด
เอามา
ใส่ไปริ้วไปริ้วใส่กระปุกไว้
อืม
ปุ๊บได้กินแล้วมื้อบัดนี้
เออ
ลกกินยามใดก็ได้
กินยามใดก็ได้
บ่ต้องใส่ข้าวเด้
อืม
เอามาโลดซื้อมาโลดสิคั้นให้เบิ่ง
นี่คือสูตรหนึ่ง
เอาบอกพออาทิตย์
สูตรคั้นส้มพี่น้องบ่มีเน่าสี่หามื้อ
เอาวิชาให้พร้อมแม่นบ่
สี่หามื้อก็บ่มีเน่า
ให้พร้อม
สี่หามื้อก็บ่มีเน่าแบบบ่ต้องใส่ข้าว
คันแล้วอยาก
ใส่ข้าว
คันแล้วอยากให้หมดไว้เอาไปไว้หลังรถน้ำพญาแหลมบังนั้น
อืม
บังขั้ว
มันก็ได้ว่าซั่น
เปิดออกไว้ปักป้ายไว้พร้อม
<laughs> ว่า
กินได้เลย
กินได้เลย
ของผมคั้นมันสิแกนเลยตัวเฮาจกเฮาบีขึ้นมานี่
มันเขาไปใส่
บีขึ้นมากินเนี่ย
บ่เขาไปซัก
มันสิเนื้อมันสิแกนเลย
สังเกตเวลาเฮาใส่คุกบัดนี้เฮามันสิเอาเฮาสิกินไปแกะออกซ่อนตักบัก
ตอนตักง่ายหมดแล้ว
ง่ายหมดแล้ว
ให้ก็คั้นปลาโดนบ่
ครับคือกันครับ
โอ้
คือกัน
ได้อีกสูตรหนึ่งพี่น้องการคั้นส้มที่บ่ให้มันส้มไว
ขั่วนกขั่วหยังที่เป็น เอาว่าไงว่านกขาบนกเขานกเข้าเนี่ยมันคาวเด้
เออ
เจ้าเคยขั่วบ่เชื่อวะ
บ่เคยเลยจ้ะ
พวกนกต่างๆเนี่ย มันคาวเด้พวกนกเข้านก
เคยอยู่ เคยอยู่ เออ
นกขาบมันน่ะกินบ่ได้เห็นบ่ แต่นกกดผมก็ยังเคยเฮ็ดเด้
ใช่
เราใส่ก็คือ
เอาเบิดเลยแม่
นี่เด็ดลูก
ขิงติ
กินบ่ได้
ขิงติเฒ่าแล้วใส่อัน
มันหยัง
แล้วใส่ข้าวปุ้นน่ะ
กระชาย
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 ครับ หัวมันน่ะเด็ดใส่จักหน่อยบ่ได้ใส่หลายเด้ ตำใส่ เอาตะไคร้มาซอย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 เด็ดอันเด็ดเด็ด
โอ้ ตำใส่กัน
แม่นครับ ตำใส่บักพริกใส่เกลือ เจ้าสิคาวปานใด หาย หนูมื้อนี้ผมบ่นั่นเด้
แต่บ่ใส่หลายบ่
บ่ใส่หลายเด้
ใส่พอมีกลิ่น
ใส่พอมีกลิ่น
พอดับคาว
พอดับคาว
หนูก็ใส่ได้บ่
ใส่ได้
เพื่อน
กลิ่นหนูนี่สิบ่มีเลย
เพราะหนูเฮ็ดดูอยู่นี่
สำหรับผมเนี่ยผมบ่มักกินหนูเด้
ใช่
ผมเฮ็ดกินนี่ ผมสิบ่กินมาไงกันผู้อื่นเฮ็ดว่าไงโลด คันคั่วเอง ผมสิกินเพราะว่า ผมสิใส่พวกนี้เข้าไป
รู้จักสูตรมัน
เออ บ่ให้กลิ่นคาวของหนูขึ้นมา กลิ่นหนูน่ะมันบ่ม่วนปานใดได้กลิ่นหนู
บ่แหละ
นั่นล่ะ เฮาต้องใส่กระชายเข้าไปจักหน่อยหนึ่ง กระชายตำมันนี่ใส่
มันอยู่กับผู้เคยเฮ็ดเนาะ
แล้วเฮาก็คั่วจักหน่อย
คั่วมันแห้ง
คั่วแห้งก่อน คั่วแห้งก่อน เอาน้ำใส่
เออ
เอาน้ำใส่
คือคั่วหนู อ่อมหนูมันเถอะ
แม่นครับ เฮาคั่ว คั่ว กลิ่นหอมมันสิขึ้นมาเหลียงเลยเด้ มันหอม พอมันหอมได้ที่ปั๊บ เฮาก็เอาเครื่องปรุงลงเลย เกลือผง เอาเกลือผง เอาน้ำปลาร้า ผู้ใดมักน้ำปลาร้าก็หยอดลงจักหน่อยแล้วคั่ว พอกลิ่นมาปั๊บ เอาน้ำลงปั๊บ
โอ้ น้ำลงทีหลัง
เออ เอาน้ำลงปั๊บ แล้วก็
สุก
หอมที่เฮามีนั่นจังลง ลงแล้วคนๆๆ แล้วซอยซีมเลย
เออ
อย่าไปอ่อมใส่น้ำ
สูตรเดียวกับอาจารย์บูดบ่ แต่อาจารย์บูด
ผมบ่เห็นอาจารย์บูดเฮ็ด
แต่อาจารย์บูดเครื่องปรุงหลายหลายเลย
อย่าแพงเครื่อง
เราเฮ็ด
คือกันครับ
เราเฮ็ดก็แซ่บของเราอยู่
อย่าแพงเครื่อง
แพง แพงมันคาว
แต่เครื่องปรุงผมบ่มีหลายเฮ็ดหยังก็ตาม
เฮ้ย หนู หนูก็ห่างอยู่ห่างกันแหละ
เครื่องปรุงผมบ่มีหยังหลาย ถือแต่เกลือกับผงมาให้ผม
อย่าไปแพงกัน แพงมันคาว คาวเดียวเบิด
<laughs> เอา นี่ได้สูตรเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแล้วพี่น้อง จากอาจารย์จุน เอา สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม มื้อนี้ได้มาซิมลาบปลา โอ้ สุดยอดเลย แซ่บๆ พี่แต่ว่ากินข้าวก่อนซื่อๆ พี่น้อง บ่ซั่นเบิดเลยแต่ <laughs> แซ่บพี่
ว่ามันสิบ่มีผู้กินดิบก็เลยบ่เอาไว้หลาย
ก้อยดิบผมมักมากจัง แม่นแท้ไปตึกแห กินอยู่แต่ฝั่งหนอง
เขาเจ้าได้มาบักหลายผู้ใดมื้อนึงน่ะ
ก็จังว่าน่ะ โอ้ย กินกับผักแฮดคอง ผักยอดเบญน้ำเว้ย กับก้อยปลาเข้ากัน
แม่น บักเบญน้ำนี่สุดเลย
แม่น
กับอิหยัง
ยอดเบญน้ำ ผักแฮดคอง แล้วก็ผักขามป้อมน้ำ อยู่ตามป่า อยู่ตามถ้ำอะ ถ้ำ
คุยกันแม่นนั่นต้นหนามจาง เคยกินบ่
หนามจางบ่
เออ
มันเป็นหนามน่ะ
เป็นหนาม
หันเหยียบเนี่ย โอ้ ปวดบักคักเลยนะ กินเคยเห็น เคยกิน
หนามจางๆ ใบ
เออ แม่น
ใบอ่อนๆ เพิ่นน่ะ โอ้ย ม่วนใส่ฝาด
ผักกระโดดหมู่นี่
เอาไปหาปลา ก้อยปลา ตึกขึ้นมาหลังแดดไหม้จักหน่อยหนึ่ง
บ่อยากพาก
สิหนาวๆ จักหน่อย
เอาหันไปตึกแหกินข้าวตะฟังเนาะ มันจี้ปลาไหม้ก็แซ่บเลย
ปลาไหม้นั่น
มันหิว
คันปลาอย่าปิ้ง
เออ
เออ คันไปตึกอย่าปิ้ง
จี้
สะลงเลย
แม่นจี้
กิน ฮ้อน
เคี่ยวออกน้ำ
ไหม้บ่ได้ด่า บ่ด่ากันเด้ แซ่บแซ่บ
ไหม้ แต่มันแซ่บมันจังสุก
หันมาปิ้งอยู่เฮือนไหม้บ่ได้เด้อ
แม่น
ด่ากันเลย <laughs> บ่จักเบิ่งจักหยัง <laughs> เอาไปแล้วครับพี่น้องครับ